ไอ้ต้ามันเลือกที่จะไปจากวงคูนแคนจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันเข้าใจมันนะพ่อ ถ้าฉันเจอเรื่องแบบมัน ฉันอาจจะตัดสินใจแบบมันก็ได้
นั่นหมายความว่าตอนนี้ วงคุณแคนอยากขอความช่วยเหลือจากลุงดำรงจริงๆแล้วนะคะ
พ่อ ฉันอยากให้พ่อ กลับมาช่วยพวกเราทำวง ทำผลงานเพลงดีๆจากฝีมือของพ่อ วงคูนแคนของเรา จะต้องกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง พ่อ กลับมาเป็นคูนแคนด้วยกันนะ
ได้สิ พ่อปล่อยมือมานานเกินไปแล้ว พ่อต้องกลับไปสักที ผมขอกลับไปช่วยลูกช่วยวงของผมก่อนนะครับหลวงพ่อ
มันจะมาอยู่บ่วะ
เฮ้ย พี่พอ ค่อยกลับมาแล้วเด้อ
ดีลูก กลับมาซอยกันนะ ครับ ว่าแต่หนูตลี่ไปเฮ็ดวิธีใด ดำรงถึงยอมกลับบ้าน
โอ้ย นารีไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คนที่พูดนี่ค่ะ เดช
บ่มีหยังปู่ คันเล่าความจริงให้พ่อฟังเท่านั้นล่ะ
แม่นครับพ่อ เพราะว่าตอนนี้นี่ เอื้อยฟ้าเนี่ยทำร้ายคุณแค้นซ้ำแล้วซ้ำอีก พ่อบักตามันดัง ก็เอาโตบักตาไป ที่นี่ข่อยสิเฮ็ดนิ่งเฉยอยู่อีกนี่ มันก็เท่ากับว่าข่อยปล่อยให้คุณแค้น ที่เดชชนะแล้วก็ทุกคนเนี่ย ซอยกันปลุกให้มีชีวิตกลับขึ้นมาอีกนี่ล่มไปอีกเทื่อนึง ข่อยคงหับตัวเองบ่ได้ดอกพ่อ
เฮามาเล่นกัน2-3เพลงรื้อฟื้นความหลังกันจักหน่อย
ก็ดีตัวไอแอด ข่อยก็คิดถึงเสียงแค้นเสียงพิณบ้านเฮาคือกันนั่นล่ะ
อุ้ย
แต่ฉันก็ไปกันเลยครับ ที่ถ่ายอย่างอยู่ล่ะ
ไป
เอาติ
เดี๋ยวผมจัดให้ม้วนๆนะครับ
เอาพูด
ทางไหนทางไหน
ไปเลยลูก
ทางนี้บ่ ลืมแล้ว
กลับก่อนนะ วงเขาต้องกลับขึ้นมาอีกครั้ง